พลมหาราช ให้คะแนนสมเกียรติจัวกลางกฤษณพงษ์นาเกลือและอนุชาสวรีครับ5 ยกเต็มระบบ 33,000 ครับ รุ่นพี่น้ำเงิน แต่ว่า รุ่นน้องนี่ชกมาค่อนข้างจะเยอะกว่าครับ เดินแล้ววางแข้งขวาครับภูไทย แต่ชื่อนะครับแต่ว่าเกิดอยู่โคราชนะครับไม่ใช่สกลนครครับ ไม่ใช่นครพนมครับ นี่คือภูไทยช่างบรรลาด นี่ครับ เรือเด้งขวามาทีหนึ่งเด้งขวามา ชูหน่อยคุณแม่ 33,000ของจริง ยัดขวาไปศอกมาอำมหิต เสียบมาอำมหิตปัดขวามา ภูไทยขวางแล้ว ยัดขวาไปคืน เด้งขวามาอำมหิต ตีขวาไปภูไทยเด้งขวามาอำมหิต ยัดซ้ายไปอำมหิตซ้ายมาขึ้นภูไทยปัดขวามาอำมหิตปัดขวามาอำมหิตซ้ายภูไทยเอาแล้วครับ นี่ครับสากลบนสายเกมมาแรกแล้วครับดู นี่ครับ คนละอย่างคนละแบบครับดูครับ ดูครับ ก็ในไล่แขนแล้วบิดลงไหมตีขวามาซ้ายคืน โอ้โห นี่ครับ เสียไป โอ้ย นี่ครับ แล้วเทไปเลยครับอำมหิต ขวามาภูไทยขวามาภูไทยขวามาภูไทย ซ้ายมา เสียไป ซ้ายคืนอำมหิต ดูครับ ผู้อำมหิตเดินเข้าหายัดขวาไปภูไทยซ้ายมาภูไทย ดูครับเดินเข้าหาครับ ซ้ายไม่ถึง วางขวาไป นี่ครับขวามาอำมหิตแม่ มาขวามาอำมหิตขวามาอำมหิตโอ้โหครับซ้ายคืน เอาแล้วครับหมัดขวามาอำมหิตศอกมาครับภูไทย ตีซ้ายมาครับภูไทย ดูครับ โอ้โหครับนี่ครับ ซ้ายไปภูไทยหมัดขวามาอำมหิต อำมหิตหมัดขวา จิ้มท้องไปอำมหิตขวาคืนภูไทยหมัดมาอำมหิตโอ้โห นี่ครับ เราใจถูกใจคุณนายท่านผู้ว่านะครับ โอ้โหแลกมาเลยครับสาดไป ปะตูม จักรลาดโอ้โหสุดยอด นี่ครับ คุณทีผมที โอ้โหชอบแบบไหนครับแฟนมวยครับโอ้โหนี่ครับ ขวาไปภูไทยขวามาภูไทยหมัดขวามาอำมหิต ยัดซ้ายภูไทย อำมหิตขวาไม่โดน ดูครับ ช่วงท้ายปลาย ยกสามครับดูครับ ขวาไปภูไทยยัดซ้ายมา ขึ้นบนตีขวามาอำมหิต นี่ครับ แม่บิดเทไปเลยครับ อิ่มท้องมาทีหนึ่ง ซ้ายมาอำมหิต บิดแล้วเทไปอีกแล้วครับ นี่ครับ น้ำมันใครเหลือเยอะกว่ากันครับมาเลยครับ มาสาดกันเลยครับซ้ายไปภูไทย อำมหิตเลยก็หาวางขวามาภูไทย อำมหิตเตะขวา ดู ศอกมาอำมหิต นี่ครับ ขวามาภูไทยหมัดขวามาอำมหิต ขวามาอำมหิต ฤาษีขี่จักรยานสวมหมวกกันน็อกเป็นไปได้ยังไงครับ ขวาเดียวครับ โอ้โห ขอเสียงปรบมือมวยคู่นี้หนะครับ แม่แจ็คสยามครับประกบ